บทที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ยกโทษให้ด้วย นายคิดมากไปละความบาดหมางของฉันกับหลิวเสาผู้นั้นยังไม่ถึงขั้นแข่งฆ่าชีวิตกันหรอกเฉินเฟิงหัวเราะถึงหลิวเส้าผู้จะพูดจาดูถูกถักถางในห้องโถงไว้มากมายทำให้ชื่อเสียงซี่ยอเมิ่งเหยาเสียหายไปไม่น้อยแต่จะให้เขาฆ่าหลิวเส้าไฟจริงๆเขาก็ทำไม่ได้ แต่อย่างน้อยต้องสั่งสอนให้หลาบจำงั้นพี่เฟิงคิดจะหลี่เล่ออดมองเฉินปี้งออย่างสงสัยไม่ได้ฉันจะคิดอะไรละนายพาฉันไปส่งที่หนึ่งก็รู้แล้วเฉินเฟิงบอก ได้ครับหลังสงสัยเล็กน้อยในที่สุดหอละเลอก็พยักหน้าเฉินเฟิงให้เขาขับไปส่งความหมายมันชัดเจนมากกว่าเฉินเฟิงเชื่อใจเขาถ้าไม่งั้นคงไม่ยอมให้เขาเห็นเรื่องแบบนี้หรอกดังนั้นเวลานี้เขาไม่สามารถทรยศความไว้เนื้อเชื่อใจของเฉินเฟิงได้โดยเด็ดขาด หลังจากโยนหลิวเสาไว้ท้ายรถเฉินปี้งอกับหลี่เลอก็ขึ้นรถ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปรถก็เคลื่อนตัวเข้าไปจอดในโรงงานร้างแห่งหนึ่ง ถ้าเผิงชิงเฟิงอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องมองออกแน่ว่าที่นี่คือที่ที่พวกเขาเตรียมเล่นงานเฉินเฟิง พี่เฟิงมาที่นี่ทำไมน่ะบางทีอาจเพราะปล่อยร้างไว้นานดังนั้นทั้งโรงงานเลยดูวังเวงมากแทบจะเรียกว่าดูลึกลับพิกลทำเอาหลีเลออดกลัวไม่ได้ เข้าไปนายก็รู้เองเฉินเฟิงยิ้มมีเลศในใช้มือเดียววอร่างหลิวเส้าผู้ขึ้นมาพลางก้าวเท้าเข้าโรงงานร้าง ถึงจะสงสัยแต่หลีเลอก็พยักหน้าพลางเดินตามเฉินเพิ่งเข้าไปสองนาทีผ่านไปทั้งคู่เดินมาจนถึงริมน้ำธารเล็กบอกว่าเป็นลำธารเล็กที่จริงเรียกว่าบ่อน้ำที่ใหญ่หน่อยน่าจะดีกว่าเพราะพื้นที่ของทั้งสาธารไม่ถึงสองร้อยตารางเมตร ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นป้ายบอกระวังน้ำลึกอันตรายที่ติดอยู่ข้างลำธารคนปกติไม่มีทางคิดว่าที่นี่เป็นลำธารเล็กหรอก พี่เฟิงมาที่นี่ทำไมเนี่ยหลีเลอร์งุนงงนำทานด้านหน้าดูไม่มีอะไรแปลกถ้าจะฆ่าคนซ่อนศพแล้วก็คาดว่าโยนศพลงไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ลอยขึ้นอืดขึ้นมาแล้ว เฉินเฟิงไม่ได้ตอบหลีเลอร์แต่ยิ้มมองหน้าเขาพูดว่าไปเอาเชือกไนล่อนที่อยู่ท้ายรถมา ได้ครับหลีเลอร์พยักหน้าหมุนตัวไปเฉินเฟิงยิ้มพลางเบนสายตาไปที่ต้นวิวโลแก่ข้างลำธารนอวินโลแก่อย่างรากลงล้อกอบนพื้นตรงข้ามสาธารดังนั้นครึ่งหนึ่งของรากเลยอย่างลึกลงพื้นอีกครึ่งอยู่บนผิวลำธารส่วนอีกครึ่งโผล่พ้นน้ำมาไม่เยอะ หนึ่งนาทีผ่านไปหลีเลอร์อุ้มเชือกกองใหญ่วิ่งหอบเล็กๆเข้ามา พี่เฟิงเชือกไนล่อนได้แล้วอืมเฉินเฟิงพยักหน้ามองหลิวเส้าผู้ที่อยู่บนพื้นก่อนนะว่าจับเขาโหนเชือกขึ้นมา โหนเชือกหลีเลอร์อึ้งเล็กน้อยก่อนลงมือท่าระหว่างที่โหนเขาคาดว่าหลีเลอร์จะใช้แรงมากไปทำให้หลิวเส้าผู้ตื่นขึ้นมา พอหลิวเส้าผู้ตื่นสายตามองรอบด้านอย่างงุนงงและมองชัดในพริบตาดอนเขาพบว่าตัวเองอยู่ในโรงงานร้างแห่งหนึ่งแถมมีน้ำธารอยู่ห่างไปไม่ไกลเขาก็ตกอยู่ในอาการหวาดกลัวจนตัวสั่นงันงกขึ้นมาเขาคิดได้ไม่กี่คำว่าฆ่าคนปิดปากซ่อนหลักฐานทำลายศพไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตฉันเถอะพี่ไม่สิท่านยกโทษให้ด้วยนะท่าน หลิวเส้าผู้ร้องอ้อนวอนทั้งน้ำตาน้ำมูกไหลพรากเสียงร้องเรียกได้ว่าโหยหวนสุดๆหลีเลอร์มองเฉินเฟิงอย่างลำบากใจเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วการกระทำต่างๆของเฉินเฟิงไม่เหมือนจะปล่อยหลิวเส้าผู้เลย เฉินเฟิงคงไม่ฆ่าหลิวเส้าไฟจริงๆหรอกนะรู้จักกลัวแล้วหรอเฉินเฟิงเดินมายืนหน้าหลิวเสาผู้มองเขาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ รู้แล้วรู้แล้วครับท่านผมผิดไปแล้วต่อหน้าความเป็นความตายหลิวเส้าไฟละทิ้งศักดิ์ศรีทุกอย่างลงกลายเป็นหมาหงอยตัวหนึ่งเท่านั้น รู้จักกลัวแล้วเฉินเฟิงยิ้มมุมปากอย่างเย็นชาตอนนี้รู้จักกลัวแล้วสงสัยจะช้าไปหน่อยนะ ช้าไปหลิวเส้าผู้ใจกระตุกสั่นหัวทั้งน้ำตาว่าท่านไม่ช้าไม่ช้าไปหรอก ท่านให้โอกาสผมสักครั้งเถอะต่อไปผมไม่กล้าอีกแล้วท่านผมให้เงินคุณได้เยอะมากนะสิบล้านไม่สี่ร้อยล้านเลย ขอแค่ท่านยอมปล่อยผมไปให้ผมทำอะไรก็ได้นะ ท่าทีร้องขอชีวิตของหลิวเส้าไฟทำหอเลเลอมองอย่างสับสนเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันหนึ่งได้มาเห็นหลิวเส้าผู้ที่อยู่สูงส่งจนเคยตัวมีทีท่าหงอแบบนี้ต่อหน้าเขา ที่แท้พวกคอนะมีเงินเวลาเผชิญหน้าความเป็นความตายก็กลัวซะยิ่งกว่าคนจนอย่างเขาซะอีก วางใจได้ฉันไม่ฆ่านายหรอกเฉินเพิ่งสายหัวเขาไม่ได้คิดจะฆ่าหลิวเส้าไฟตั้งแต่ต้นอยู่แล้วสิ่งเดียวที่เขาอยากจะทำคือให้บทเรียนที่หลิวเส้าผู้จะลืมไม่ลงไปชั่วชีวิตก็เท่านั้น ไม่ฆ่าผมหลิวเสาผู้องค์ก่อนจากนั้นขอบคุณทั้งน้าตาขอบคุณมากท่านขอบคุณมากขอบคุณที่ไม่ฆ่าผม อย่าเพิ่งรีบขอบคุณเลยไว้นายรอดจากปากพวกมันได้แล้วค่อยขอบคุณฉันก็ไม่สายเฉินเฟิงยิ้มมุมปากเผยรอยยิ้มที่ทำให้หลิวเส้าผู้เย็นเยือกไปทั้งตัว ท่านหมายความว่าไงใบหน้าหอลาเฝ้าไฟเผยรอยยิ้มที่น่าเกลียดยิ่งกว่าร้องไห้ออกมาเขาไม่เข้าใจว่าพวกมันของเฉินเฟิงคืออะไร เดี๋ยวนายก็รู้แล้วละเฉินเฟิงยิ้มเขาเดินมาหน้าหลิวเสาใช้มือเดียวนิ้วหลิวเส้าขึ้นมาจากนั้นก็เดินไปที่ต้นวิลโลแก่ริมลำธารหลี่เล่อทำหน้าเหลอหรานี่เฉินเฟิงจะทำอะไรกันแน่ คิดจะจับหลิวเส้าผู้โหนไว้บนตันวิลโลแก่หรอวินาทีต่อมาเฉินเฟิงพิสูจน์ความคิดของหลี่เล่อจนได้เขาจับหลิวเส้าผู้โหนไว้บนกิ่งของต้นวิลโลแก่ที่อยู่เหนือลำธารจริงๆทำให้หลิวเส้าผู้อยู่ห่างจากริมแค่สามเมตร พอจับหลิวเสาโหนเสร็จเฉินเฟิงไม่ได้ละไปจากกิ่งตันวิลโลในทันทีแต่มองลงไปในสาธารเหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง หลี่เล่อที่อยู่ข้างสาธารยิ่งงงเป็นไก่ตาแต่เฉินเฟิงคิดจะทำอะไรกันแน่พี่เฟิงพี่หลี่เล่อกะจะถามต่อแต่พูดไปได้ครึ่งเดียวเขาก็เบิกตากว้างหัวใจแทบหล่นไปอยู่ตาตุ่ม ถ้าตอนนี้มีใครมองดวงตาของหลี่เล่อคงเห็นฉากที่น่าสะพรึงกลัวสุดขีดฉากหนึ่ง ในดวงตาของหลี่เล่อสะท้อนภาพจระเข้ตัวใหญ่เกือบหนึ่งเมตรขึ้นมา เรือนร่างเต็มไปด้วยเกล็ดละเอียดปากกว้างซึ่งเต็มไปด้วยเลือดอ้าขึ้นฟันแหลมคมกระจายความหนาวเย็นที่ทำให้คนเย็นเยือกออกมา ไม่ต้องถามเลยเป้าหมายของจระเข้ที่น่ากลัวตัวนี้คือหลิวเส้าชูกับเฉินเฟิงที่อยู่บนกิ่งตันวินโล พี่เฟิงระวังหลี่เล่อแทบจะตะโกนออกมาตอนนี้เขาไม่ทันคิดแล้วว่าทำไมธารเล็กๆแบบนี้ถึงมีจระเข้าได้สิ่งเดียวที่เขาคิดคือเฉินเฟิงจะตายไม่ได้ ในตอนที่หลี่เล่อตะโกนคำนี้ออกมาเฉินเฟิงไม่มีปฏิกิริยาอะไรแต่มุมปากเผยรอยย้ายมอบางขัน บทที่สามร้อยแปดสิบสองฆ่าคนไม่รู้ว่าความหวัง แต่หลิวเส้าผู้ที่ห้อยต่องแต่งอยู่เหนือน้ำกลับไม่สงบนิ่งเหมือนเฉินเฟิง เขารู้สึกไม่ชอบมาพากลกับสิ่งที่อยู่ใต้ร่างเขานานแล้วก่อนที่หลี่เล่อจะตะโกนให้ระวังเขาก็เบนสายตาไปที่เหนือน้ำรู้ได้ทันทีเลยว่าวินาทีที่จระเข้เข้าโผล่พ้นน้ำเขาจะเห็นอะไร ไม่ต้องถามเลยหลิวเส้าผู้ตกใจจนฉี่ราดเลยทีเดียว พอเห็นเจ้าเข้ตัวเบิ่มอ้าปากจะกัดเขาหลิวเส้าก็ขวัญหนีดีฝ่อหมดแล้ว เขาได้กลิ่นคาวเลือดในปากเจ้าจระเข้ลอยมาด้วยซ้ำ หลิวเส้าผู้ร้องโหยหวนเหมือนหมูจะถูกเชือดและเริ่มดิ้นรนไปมากลางอากาศหวัง รอดพ้นปากของจระเข้ริมฝีปากบนและล่างของจระเข้งับเข้าด้วยกันแต่ได้ไปแค่อากาศไม่โดนตัวหลัวเส้าผู้ชักกระผัก ถึงเนื้อตัวจะยังอยู่ครบแต่งับนี่ก็ทำหลิวเส้าไฟตกใจฉี่ราดกางเกงไปเรียบร้อย ซึ่งสามารถเห็นรอยนอเปียกกางเกงหลิวเส้าอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกันก็มีกลิ่นฉี่อับชื้นลอยละลิ้วในอากาศ เฉินเฟิงเหลหลิวเส้าชูอย่างรังเกียจก่อนกระโดดลงจากกิ่งต้นวิลโลมาที่พื้น แต่จระเข้ในน้ำกลับไม่มีความรังเกียจหลิวเส้าผู้เลยสักนิดและยิ่งตะเกียกตะกายหนักขึ้นหลังได้กลิ่นฉี่อับชื้นนั่นมันพยายามกระโดดพลางพุ่งเป้าหมายไปที่ก้นหลิวเสาผู้งับไม่ยอมหยุด แม้ว่าทุกครั้งจะห่างไปครึ่งเซนติเมตรแต่เห็นได้ชัดว่าเจ้าจระเข้ยังไม่ยอมละความพยายามหลิวเส้าผู้เริ่มร้องโหยหวนหนักขึ้นเจ้าจระเข้ยิ่งพยายามออกแรงกระโดดมากขึ้น ฉากนี้ถ้าหลี่เล่อที่ยืนอยู่ริมลำธารตะลึงตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเฉินเฟิงถึงพาหลิวเส้าผู้มาที่นี่ ช่วยด้วยสิ ท่าน ท่าน ผมจะตายแล้ว ช่วยผมเร็ว หลิวเสาพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดระหว่างที่ดิ้นหลบการจับของจระเข้ก็อ้อนวอนร้องขอฉันเพิ่งไปด้วย แต่เฉินเฟิงที่ยืนริมธารกลับยิ้มอย่างมีความสุขดูไม่คิดช่วยหลิวเส้าผู้เลยสักนิด เมื่อคืนตอนถูกหนุ่มหมวกปากเป็ดพามาที่นี่เขาก็พบลำธารเล็กข้างโรงงานนี้รวมถึงจระเข้ตัวนั้นที่ซ่อนในลำธารด้วย ตอนนี้ถึงเฉินเฟิงจะแปลกใจว่าทำไมที่นี่มีจระเข้ด้วยแต่ในใจก็ไม่ได้คิดอะไรมากแค่เผื่อใจไว้เท่านั้น ไม่คิดว่าการเผื่อใจไว้จะได้ใช้ประโยชน์ในวันนี้ จะมีวิธีอะไรทรมานคนมากไปกว่าการให้เขาอยู่ใกล้ชิดความตายแค่เอื้อมกันละไม่ต้องถามเลยวิธีข้างหน้านี้ไงหลิวเสาในตอนนี้อยู่ห่างจากความตายแค่เอื้อมเท่านั้น ถ้าเขาหยุดดิ้นรนจระเข้ในน้ำต้องงับเบาได้แน่ถ้าเขาไม่ยอมแพ้ก็ทำได้แค่แข่งพละกำลังกับจระเข้ดูว่าใครอืดมากกว่าเท่านั้น เฉินเฟิงเชื่อว่าบทเรียนนี้จะทำให้หลิวเส้าผู้จำไปจนวันตายเลยทีเดียว สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตายคืออยู่ไม่รู้ ตายพี่เฟิงไม้นี้ของพี่สุดยอดจริงๆหลี่เล่อลอบกลืนน้ำลายเขาไม่รู้จะบรรยายเฉินเฟิงว่ายังไงดีแล้ว เขาไม่รู้ว่าเฉินเฟิงมีความแค้นอะไรกับหลิวเส้าชูถึงได้ทรมานหลิวเส้าหู้แบบนี้ แต่เขารู้ว่าเฉินเฟิงถ้าสำเร็จตามเป้าหมายแล้วหลิวเสาในตอนนี้ทรมานซะยิ่งกว่าตายแค่นาทีเดียวกางเกงของหลิวเส้าผู้เปียกชื้นไปด้วยฉี่และขี้เห็นได้ชัดว่าโดนจระเข้ข้างล่างทำตกใจจนกลั้นไว้ไม่อยู่ ไอ้เวรเอ๋ยฉันจะฆ่าแกพอเห็นร้องขออ้อนวอนแล้วไร้ประโยชน์หลิวเส้าก็เริ่มฆ่ากราดจนถึงตอนนี้เขายังไม่รู้ชื่อของเฉินเฟิงเลยและยิ่งไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรให้เฉินเฟิงนักหนา เขารู้แต่เพียงว่าหลังจากเข้าไปในลิฟอร์เดียวกับเฉินเฟิงแล้วเฉินเฟิงก็ลงมือกับเขาเอาดื้อๆแถมยังพาเขามาทรมานที่แบบนี้ด้วย หลิวสาวอยากเลิกดิ้นรนแต่พอคิดว่าผลลัพธ์ขององค์การเลิกดิ้นรนคือโดนจระเข้กอออกเป็นชิ้นๆและกัดกินเข้าท้องไปทีละคำ การตายแบบนี้มันน่ากลัวขนพองสยองกล้าวมากเกินไปเขารับไม่ไหวหรอก เฉินเฟิงไม่ใส่ใจอะไรกับคำด่าของหนวอเศร้าไฟหลิวเศร้าไฟก็เริ่มรู้ตัวหลังจากอาไปหลายคำก็รู้ว่าเฉินเฟิงไม่ยี่ระอะไรกับเขาเลย ดังนั้นหลิวเศร้าผู้เลยเปลี่ยนวิธีเขาอ้อนวอนขอร้องเฉินเฟิงและพยายามเกลียอกล่อมเฉินเฟิงไม่ให้ทำเรื่องโง่ๆสำหรับมุกต้นๆแค่นี้เฉินเฟิงไม่สนใจ หรอกไปเถิดเฉินเฟิงยิ้มบอกหลี่เล่อไปหลี่เล่ออึ้งพี่เฟิงพวกเราไปแล้วหลิวเศร้าผู้จะทำไงล่ะ ให้เขาหาทางรอดเองไงคำตอบของเฉินเฟิงทำหลี่เล่อมองบนหลี่เล่อบอกพี่เฟิงไหนพี่บอกว่าจะไม่ฆ่าหลิวเศร้าไฟไง พี่บอกว่าจะไม่ฆ่าเขาแต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้จระเข้ฆ่าเขานี่เขาตายในท้องจระเข้ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่นี่นาเฉินเฟิงยักไหล่บอกหลี่เล่อเงียบกระพริบตาปริบๆแบบนี้ก็ได้ด้วยเอาละไปกันเถอะหลัวเศร้าไม่ตายหรอกเฉินเฟิงยิ้มน้อยๆก้าวเท้านำไปก่อนก่อนจะจับหลิวเศร้าผู้โหนเขาคิดถึงระยะห่างที่จระเข้จะกระโดดได้ไว้แล้ว ที่จริงแล้วต่อให้หลิวเศร้าผู้ไม่หลบเขาก็ไม่โดนจระเข้กัดหรอก แต่เพราะหลักจิตวิทยาหรือที่เรียกว่าความกลัวหลิวเศร้าผู้จะรู้สึกเสมอว่าถ้าเขาไม่หลบก็จะโดนจระเข้กัดตายดังนั้นเขาเลยพยายามดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งสภาพเละเทะดูไม่ได้ และไม่รู้ว่าถ้าเขาดิ้นรนสุดกำลังไปแล้วพบว่าการดิ้นรนของตัวเองไม่มีประโยชน์เลยจะมีปฏิกิริยายังไง แน่นอนเฉินเฟิงไม่ใช่พระเจ้าการต่อสู้ระหว่างหลิวเส้าไฟกับจระเข้ระหว่างนั้นเป็นไปได้ว่าเชือกอาจจะขาดหรือไม่ก็จระเข้บ้าเดือดกระโดดได้สูงกว่าระยะที่คาดการไว้ก็ได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นจริงเฉินเฟิงคงได้แต่บอกว่าหลิวเส้าไฟดวงซวยจริงๆเขาหนีไม่พ้นเคราะห์กรรมนี้ พอเห็นเฉินเฟิงเดินไปไม่เหลียวหลังกลับมาเลยหลิวเส้าไฟก็สิ้นหวังทันที เขาเริ่มฆ่ากราดไม่สนหน้าอินหน้าพรมคำด่าทอหยาบกร้านหลายพันคำหลุดออกมาจากปากเขาหมด แต่ตอนนี้ผู้ที่สามารถได้ยินคำด่าทอของเขาก็มีแค่จระเข้ในลำธารเท่านั้น หลิวเส้าผู้ยิ่งด่าหนักขึ้นเท่าไหร่จระเข้ในลาธารก็ยิ่งกระโดดสูงขึ้น หลายนาทีผ่านไปหลิวเส้าผู้หมดแรงในที่สุดเขาโหนตัวอ่อนแรง แต่จระเข้ในลำธารกลับเห็นชัดว่ายังมีแรงเหลือ พอเห็นหลิวเส้าผู้หยุดการดิ้นรนสองตาดูร้ายของจระเข้ฉายแววตื่นเต้นมันพยายามกระโดดอีกครั้งเล็งเป้าไปที่ก้นหลิวเส้าผู้และกัดอย่างแรง เสียงกัดดังสนั่นลอยมาหลิวเส้าฝือดอกระตุกไม่ได้แต่รออยู่นานกลับไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆในตัวเลย หรือว่าหลิวเส้าฝันนึกกอถึงความน่าจะเป็นอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ดวงตาเขาเบิกกว้างฉับพลันเขาโกรธจนตัวแทบระเบิด จระเข้ในลำธารไม่มีทางกัดเขาถึงทั้งหมดเกิดจากความกลัวของเขาเองฮ่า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 จู่ๆหลิวเส้าไฟก็หัวเราะเสียงดังหัวเราะจนน้ำตาไหล นี่ไงฆ่าคนไม่รู้ค่าความหวังฆ่าคนไม่ค่าความหวังจริงๆเฉินเฟิงไม่เคยคิดฆ่าเขาตั้งแต่แรก ที่เฉินเฟิงทำก็แค่ตะล่อมทางหลักจิตวิทยาให้เขาเกิดความกลัว เขาทำตัวเองตกใจจนฉี่ราดราดเขาทำตัวเองตกใจจนสภาพเละเทะดูไม่ได้บทที่สามร้อยแปดสิบสามหลิวหยวนซึ่งหลิวเส้าผู้จะคิดยังไงเฉินเฟิงไม่รู้ตอนนี้เฉินเฟิงกลับไปที่บริษัทคางเมยอกรุ๊ปแล้ว ฟังถึงหน้าบริษัทเฉินเฟิงก็เห็นรถ Mercedes-Benz เอส หกร้อย ที่มีป้ายทะเบียนเซี่ยงไฮ้จอดอยู่ เจ็ดแปด คัน ที่หน้าบริษัทยังมีคุณลุงใส่หูฟังสวมชุดสูทสีนำยี่สิบกว่าคนกำลังตรวจสอบรอบทิศพลางพลางยอวิทยุสื่อสารกัน เฉินเฟิงหรี่ตามองตาสอประกายอย่างหนึ่งวับขึ้นมา ไม่ต้องถามเลยคนพวกนี้หลิวหยวนซึ่งพ่อของหลิวเสาผู้ส่งมาแน่ ต้องยอมรับเลยว่าปฏิกิริยาของหลิวหยวนงอไวมากนับจากที่หลิวเส้าผู้หายตัวไปจนถึงตอนนี้ก็แค่ชั่วโมง กว่าหลิวหยวนซึ่งก็ส่งคนจำนวนมากขนาดนี้ออกมาตามหาแล้ว พี่เฟิงตอนตอนนี้เอาไงดีล่ะน้ำเสียงหลี่เล่อสั่นเทาเล็กน้อยเขารู้สึกสมองตัวเองว่างเปล่าเขาโตจนป่านนี้เพิ่งเคยเจอสถานการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก Mercedes-Benz เอส หกร้อย วิทยุสื่อสารการ์ดสูตรสีดาเหมือนกำลังถ่ายหนังกันอยู่เลย กลับบริษัทเฉินเพิ่งบอกเสียงเรียบกลับบริษัทหลี่เล่อเบิกตากว้างมองเฉินเฟิงอย่างไม่แน่ใจว่าพี่เฟิงคนพวกนี้มาหาพวกเราแน่ๆนะพวกเรากลับบริษัทตอนนี้ไม่เท่ากับเนื้อเข้าปากเสือหรือไง งั้นนายคิดว่าเฉินเฟิงมองหลี่เล่อยิ้มยิ้มพี่เฟิงเราหนีกันเถอะหลี่เล่อกลืนน้ำลายดังเออกหนทางเดียวที่เขาคิดออกคือหนีเพราะอีกฝ่ายเป็นหลินหยวนซิ่งหลิวหยวนงอรวยมหาศาล คนรวยอภิมหาศาลที่ติดอันดับบอร์ดฟอบในประเทศเฉินเฟิงส่ายหัวว่าจะหนีไปไหนได้ล่ะประเทศเราก็ใหญ่แค่นี้หลิวหยวนซึ่งจะหาใครสักคนง่ายจะตายไป อีกอย่างนายไม่หนียังพอว่าถ้าหนีจริงหลิวหยวนงอสงสัยในตัวนายแน่หลี่เล่อทำหน้าเศร้าเฉินเฟิงพูดถูกจริงอาศัยอำนาจของหลิวหอยานซึ่งแล้วจะหาใครสักคนง่ายจะตายไปแถมตอนนี้การหนีเท่ากับว่าเป็นการยอมรับไปในตัวเลย กลับบริษัทเถอะไม่ว่าพวกเขาจะถามอะไรนายก็ตอบไปแค่ว่าไม่รู้เฉินเฟิงมดบอไหลหลี่เล่อที่จริงเขาไม่กังวลเลยสักนิดว่าบ้านหลิวจะสืบค้นมาถึงตัวเขากับหลี่เล่อได้ คนที่เห็นหน้าของเขาแค่คนเดียวคือหลัวเส้าไฟ ฟางอย่าไม่มีแม้แต่โอกาสจะหันมามองเขาก็โดนเขาตบท้ายทอยสลบไปส่วนกล้องวงจรปิดจอมยุทธวอจิ้งอย่างเขาอยากทำลายหรือแม้กระทั่งหลบหอล้อกอกล้องวงจรปิดแค่นี้จะยากหรอเป็นไปตามที่เฉินเฟิงคิดผู้เชี่ยวชาญยี่สิบกว่าคนที่หลิวหยวนซึ่งส่งมาตอนนี้ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยได้แต่คลำหาเบาะแสเหมือนมดในชามอ่างที่ร้อนรนวนหาทางออกแต่ก็หาไม่เจอ ฟางอย่าคนเดียวที่มีโอกาสเจอหลิวเศร้าผู้พอเข้าลิฟอร์ดก็สลบไปเลยกล้องวงจรปิดในลิฟอร์ดโดนทำลายย่อยยับไม่ได้อัดภาพอะไรไว้เลยส่วนที่อื่นยิ่งไม่เห็นร่องรอยหลิวเศร้าผู้เลยเหมือนหลิวเศร้าผู้หายตัวไปดื้อๆตอนเฉินเฟิงกับหลี่เล่อเข้าบริษัทมีกาตอสูทสีดำสองคนออกมาสอบปากคำพวกเขามีเฉินเฟิงเป็นหลักประกันให้หลี่เล่อกลับใจเย็นอย่างน่าประหลาดให้ความร่วมมือตอบคำถามไหลลื่นสุดท้ายทั้งคู่ก็เข้าบริษัทได้อย่างราบรื่น พี่เจ้าประธานหลิวโทรมาอีกแล้วถามว่าพวกเราได้เบาะแสอะไรบ้างไหมจะตอบยังไงดีล่ะชายหนุ่มท่าทางเรียบร้อยใส่แว่นตาคนหนึ่งหยิบมือถือถามคนที่ยืนข้างหน้าเขาเป็นผู้ชายวัยกลางคนหน้าเหลี่ยมที่ใส่สูทสีดำคนหนึ่ง ผู้ชายกลางคนหน้าเหลี่ยมคนนั้นถอนหายใจยาวมองชายหนุ่มเรียบร้อยตรงหน้าอย่างหน่ายใจบอกประธานหลิวนะเคสนี้พวกเราจัดการได้ไม่ดีคนที่ลักพาตัวคุณชายหลิวฝีมือร้ายกาจมากไม่มีร่องรอยอะไรให้เห็นเลยสักนิดผมสงสัยว่า เขาเป็นจอมยุทธผู้ชายกลางคนหน้าเหลี่ยมชะงักสุดท้ายก็พูดสิ่งที่ตนเดาไว้ออกมานอกจากจอมยุทธแล้วเขาคิดไม่ออกเลยว่าใครจะมีฝีมือระดับนี้ได้ พอได้ยินคำว่าจอมยุทธชายหนุ่มเรียบร้อยชะงักกึกในเมื่อเกี่ยวพันถึงจอมยุทธงั้นพวกเขาก็ไม่สามารถจัดการได้ต้องยกหน้าที่ให้กับทางสหพันธ์บูโดแล้วล่ะ ไม่นานชายหนุ่มท่าทางเรียบร้อยโทรหาหลิวหยวนงอหลิวหยวนงอเองก็ตอบรับง่ายมากแค่สามคำถอยกลับมาหลายนาทีผ่านไปรถ Mercedes-Benz เอส หกร้อยทั้งเจ็ดแปดคันนั้นพร้อมกันใจเรียงแถวไปจากคางเมยอ พี่เฟิงพวกเขาไปกันแล้วหลี่เลอร์เดินมากระซิบบอกเฉินเฟิงอย่างตื่นเต้นเมื่อก็ตอนอยู่ชั้นบนเฉินเฟิงบอกเขาว่าอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมง คนพวกนี้จะไปจากคางเมยอแน่นอนตอนนั้นเขายังไม่เชื่อรู้สึกว่าเฉินเฟิงขี้โม้เพราะคนพวกนี้ยังหาเบาะแสอะไรไม่เจอเลยจะยอมกลับไปง่ายๆได้ไง แต่หลายนาทีหลังจากนั้นความจริงก็ตบหน้าเขาเสียฉาดใหญ่ กาตอบ้านหลิวที่มาอย่างล้นหลามกลับกันไปแล้วเฉินเฟิงยิ้มน้อยๆไม่ได้พูดอะไรเขาเดาได้ตั้งแต่แรกแล้วก่อนเขาจัดการหลิวเส้าไฟก็คิดวางแผนไว้หมดแล้ว คิดให้บ้านหลิวโยงเรื่องไปทางจอมยุทธไม่ใช่บริษัทคางเหมยอกรุ๊ป แน่นอนว่าหลิวหยวนซึ่งเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าคนที่ลักพาตัวลูกชายเขาจะเป็นจอมยุทธวอจิ้งคนหนึ่งและจอมยุทธหัวจึงคนนี้ยังเป็นพนักงานตัวเล็กๆของฝ่ายขายบริษัทคางเหมยอกรุ๊ปด้วย ขอแค่หลิวหยวนงอคิดไปทางจอมยุทธงั้นผู้ต้องสงสัยก็เพียบเลยเฉินเฟิงไม่เชื่อหรอกว่าหลิวหยวนซึ่งทำการค้ามาหลายปีขนาดนี้ไม่มีทางไม่มีศัตรูหรอก ขอแค่มีศัตรูงั้นศัตรูลงจอมยุทธออกมาลักพาตัวลูกชายเขาเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดา ที่สุดเลยเติมเฉินเฟิงคิดว่าทั้งหมดคงเรียบร้อยไม่มีช่องโหว่แน่แต่พอตกดึกฉินเสงี่ยอนหอวอกลับโทรมาหาเขา เฉินเฟิงหลิวเศร้าผู้อยู่ที่ไหนฉันเสวียนรัวเปิดประเด็นมาเลยเฉินเฟิงขมวดคิ้วคุณพูดอะไรน่ะหลิวเสาอะไรผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยเฉินเฟิงนายจะมาแกล้งไม่รู้เรื่องกับฉันนี่สนุกหรือไง คนอื่นไม่รู้ว่านายอยู่ที่บริษัทคางเหมยกรุ๊ปฉันมีหรือจะไม่รู้ฉันเสงี่ยอนหอไรวอถามเสียงหน่ายใจเฉินเฟิงรู้สึกเซ็งขึ้นมาทันทีไงเขาลืมฉินเสงี่ยนหัวไปได้เนี่ย เฉินเฟิงฉันเดือนในให้รีบปล่อยหอละเศร้าดีกว่าตอนนี้หลิวหยวนซึ่งใกล้บ้าเต็มที่เขาถึงขั้นไปติดต่อสำนักงานใหญ่สหพันธ์บูโดยันเจียงเลยนะไม่นานทางสหพันธ์บูโดจะส่งคนมาสืบหาเบาะแสหลิวเศร้าผู้ที่จงไห่แน่ ให้พวกเขาหาไปสิถ้าพวกเขาหาเจอได้ถือซะว่าผมแพ้ละกันเฉินเฟิงตอบเหนื่อยเหนื่อยบีบเขามากๆเขาจะถีบหลิวเซ่าผู้ลงลำธารไปให้อาหารจระเข้ซะเลยเขาไม่เชื่อหรอกว่าคนของสหพันธ์บูโดยังจะลากตัวหลิวเซ่าผู้ออกจากท้องจระเข้ออกมาได้ เฉินเฟิงฉันไม่ได้ล้อนายเล่นนะฉินเสวียอนหอวอเริ่มโกรธหลิวเซ่าผู้เป็นผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของหลิวหยวนงอถ้าเขาตายขึ้นมาหลิวหยวนซึ่งก็ไม่มีทายาทสืบทอดต่อแล้วคนที่ไม่มีทายาทสืบทอดต่อเรื่องอะไรเขาก็กล้าทำนะ ใช่เรื่องนี้นายจัดการได้อย่างไม่มีช่องโหวอไรที่ดีเลยนายสามารถดึงเสียเมิ่งเหยาและบริษัทคางเมยอกรุ๊ปออกจากการหายตัวไปของหลิวเซ่าผู้ได้สำเร็จทำให้ไม่มีอะไรเชื่อมโยงไปถึงตัวพวกเธอได้แต่นายเคยคิดไหมว่าคนอย่างหอลาหยวนงอนั่นนิสัยเป็นยังไง บทที่สามร้อยแปดสิบสี่จิ้งจอกเฒ่านิสัยยังไงเฉินเฟิงหรี่ตาครุ่นคิดเริ่มมีออร่าอันตรายแผ่ซ่านออกมา ไร้กฎเกณฑ์ไม่กลัวฟ้าไม่เกรงดินฉันเสงี้ยนหีรัวเน้นเขาสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ด้วยตัวคนเดียวจนถึงทุกวันนี้ สำหรับคนอย่างเขาแล้วหลักฐานบางครั้งไม่สำคัญเลย เขาสนใจแต่ผลลัพธ์ถ้าหลิวเซ่าผู้ตายจริงเขาพร้อมจะฆ่าทิ้งทุกคนที่เขาสงสัยเป็นเพื่อนหลิวเซ่าไฟต่อให้เสียเมิ่งเหยาดูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆซี่ยอเมิ่งเหยาก็ต้องตายเพราะหลิวเซ่าผู้หายไปเพราะจะมาเจอเธอเฉินเฟิงใจกระตุกวูบคำพูดของฉันเสรียนไร้วอมีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าหนวอหยวนซึ่งเป็นคนไม่มีเหตุผลแบบนั้นจริงๆพอหลิวเซ่าผู้ตายหลิวหยวนซึ่งต้องโทษซี่ยอเพิ่งเหยาแน่ เฉินเฟิงฉันเตือนนายไว้ก่อนเลยนะนายอย่าคิดหาทางฆ่าปิดปากหลิวเซ่าผู้นะเบื้องหลังหลิวหยวนซึ่งยังมีคนอื่นอีกคนคนนี้ไม่ใช่ใครที่นายจะหาเรื่องได้ต่อให้เป็นตระกูลเฉินของนายมาเจอคนเบื้องหลังหลิวหยวนงอก็ยังต้องคิดใคร่ครวญเลยเหมือนกลัวเฉินเพิ่งจะคิดอยากฆ่าหลิวหยวนซิ่งฉินเสวี่ยนรัวรับออกปากเตือนไว้ก่อนฆ่าหลิวเซ่าเรื่องยังพอมีหนทางแก้ไขถ้าเฉินเฟิงฆ่าหลิวหยวนซึ่งด้วยถึงจะเรียกว่างานเข้าแน่แล้ว วางใจเถอะผมไม่ได้บ้าเรือต่อขนาดนั้นเฉินเฟิงส่ายหัวบอกฉันเสงี้ยนหัวเห็นเขาเป็นอะไรเนี่ยฆาตกรโรคจิตหรือไง ต่อให้เป็นหลิวเซ่าชูเขาก็ไม่ได้ฆ่าแล้วนี่หลัวหยวนงอด้วยเพียงแต่เขาคิดไม่ถึงเบื้องหลังของหลิวหยวนซึ่งจริงๆแม้แต่ตระกูลเฉินยังต้องคิดใคร่ครวญคำพูดนี้เพียงพอแล้วที่จะอธิบายทั้งหมด ทั่วทั้งหวาเซียตระกูลที่สามารถทำให้ตระกูลเฉินประวัติได้มีไม่มากพูดให้ชัดเจนคือน่าจะมีแค่ห้าตระกูลซึ่งพวกเขารวมกันเป็นหกตระกูลใหญ่ หลิวเซ่าผู้ยังไม่ตายผมละเว้นชีวิตเขาได้แต่หลังจากผมละเว้นชีวิตเขาแล้วคุณจะรับประกันกับผมยังไงว่าต่อไปเขาจะไม่ไปเกาะแกะซี่ยอเมิ่งเหยาล่ะเฉินเฟิงหรีตาถามทั้งหมดที่เขาทำเพื่อกำจัดขวากหนามให้เสียเมิ่งเหยาถ้าปล่อยหลิวเซ่าผู้ไปแล้วเขายังไปเกาะแกก่อกวนซี่ยอเมิ่งเหยาอีกเท่ากับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ดังนั้นเขาต้องได้รับการยืนยันจากฉันเส วี่ยนรัวก่อนเฉินเฟิงฉันจะเตือนเขาเองฉันเสงี้ยนหราชงักกอ เรื่องนี้จะว่าไปแล้วฉันก็ต้องรับผิดชอบตอนแรกที่เสียเมิ่งเหยามาจงไห่ฉันรับประกันกับนายไว้แล้วว่าจะไม่มีใครสามารถทำอะไรเธอได้แต่ทางด้านหลิวเซ่าฉันพลาดเอง ฉันขอโทษนายตรงนี้ด้วยเลยนะไม่จำเป็นหรอกขอโทษนะช่างเถอะขอแค่คุณรับประกันว่าครั้งนี้ผมปล่อยหลิวเซ่าไปแล้วเขาจะควบคุมตัวเองให้ดีขึ้นก็พอแล้วเฉินเฟิงบอกเขาไม่ได้โทษฉินเสงี้ยอนหอเพราะเรื่องนี้ฉินเสงี้ยนรัวก็ลำบาก บริษัทคังเมยอกรุ๊ปหลิวหยวนซึ่งต่างหากที่เป็นหุ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดส่วนฉันเสงี้ยนรัวก็แค่หนึ่งในบรรดาหุ้นส่วนสิ่งที่เธอสามารถควบคุมได้ก็มีแต่สาขาย่อยที่จงไห่ของบริษัทคังเมยอกรุ๊ปเท่านั้นแหละเธอควบคุมหลัวเซ่าไม่ได้หรอก ได้ฉันรับประกันกับนายได้นายมอบตัวหลิวเซ่าผู้ให้ฉันเถอะฉินเสงี้ยนไร้วอบอก จริงสิหลิวเซ่าผู้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของนายกับซี่ยอเมิ่งเหยาหรือเปล่าฉันเสวี่ยนรัวถามขึ้นอีกถ้าหลิวเซ่าผู้ไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเฉินเฟิงกับซี่ยอเพิ่งเหยาเธอก็จะหาทางดึงเฉินเพิ่งออกจากเรื่องนี้ได้เพราะศัตรูของหลิวหยวนซึ่งก็มีไม่น้อยเลยเรื่องหลิวเซ่าผู้หาแพ้รับบาปเป็นศัตรูคนไหนสักคนก็ได้แล้ว ไม่รู้เขาไม่รู้อะไรเลยเฉินเฟิงยิ้มก่อนที่จะลงมือสั่งสอนหลิวเส้าชูเขาก็คิดวางแผนไว้หมดแล้วว่าจะหาทางดึงซี่ยอเพิ่งเหยาออกจากเรื่องนี้ดังนั้นเลยไม่ได้เปิดเผยตัวตนอะไรออกไปเลยสิ่งเดียวที่หลิวเส้าผู้จำได้คือใบหน้าของเขา ต่อให้อยากหาตัวเขามันยากซะยิ่งกว่านอสวรรค์ซะอีก งั้นก็ดีฉันจะหาทางดึงนายออกจากเรื่องนี้เองฉันเสงี่ยนหาวถอนหายใจโล่งอกถ้าหลิวเส้าผู้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเฉินฟิงอกับเสียเมิ่งเหยาเรื่องนี้คงจัดการยาและ ต่อให้หลิวหยวนงอรู้ว่าเฉินเฟิงเป็นผู้สืบทอดตระกูลเฉินก็จะหาทางเล่นงาน เฉินเฟิงจนได้เฉินเฟิงหัวเราะเขาส่ง location ที่อยู่ตอนนี้ของหลิวเส้าผู้ไปให้ฉินเสงี่ยอนอหอวอ ฉินเสวียนหอวอทำงานไวมากใช้เวลาแค่ไม่ถึงยี่สิบนาทีเธอก็พาคนไปถึงโรงงานร้างแล้ว พอเห็นสภาพหลิวเส้าไฟฉินเสงี่ยอนอหอวอมุมปากกระทุกอย่างแรง เธอจับภาพชายหนุ่มสภาพเละเทะไปด้วยกลิ่นฉี่และอีทั่วตัวตรงหน้ากับคุณชายหลิวที่สำอางดูดีไม่ได้เลย แค่สองชั่วโมงเฉินเฟิงทำอะไรกับหลิวเซ่ไปบ้างเนี่ยถึงได้ทำให้หลิวเส้าผู้มีสภาพคนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิงแบบนี้ ฉันเสงี่ยนหีรัวสั่งคนให้ช่วยหลัวเศร้าผู้ลงมาเธอเตรียมจะถามสั่งหลิวเศร้าผู้เผชิญมาซะหน่อย แต่เธอพบว่าหลิวเศร้าไฟในตอนนี้มีอาการประสาทหลอนเอาแต่ยิ้มแหะๆไม่ว่าจะถามอะไรหลิวเศร้าไฟก็พูดไม่ออกเอาแต่ยิ้ม ฉันเสงี่ยนหวนวดขมับแก้เครียดเอาเข้าไปแบบนี้ไม่ต้องคิดจะข่มขู่หลิวเศร้าผู้ให้เลิกไปหาเสียเมิ่งเหยาแล้วล่ะเพราะหลิวเศร้าผู้โดนเฉินเฟิงทรมานจนเป็นบ้าไปแล้ว หลิวเสาในสภาพแบบนี้ถ้ายังคิดจะไปดอยซี่ยอเมิ่งเหยาได้อีกคงได้แต่พูดว่าเขารักซี่ยอเมิ่งเหยาเข้าแล้วจริงๆแล้วล่ะฉันเสวี่ยนรัวก็ไร้คำพูดจะพูดอีก ประธานหลิวฉันหาลูกชายคุณเจอแล้วค่ะพอจัดการอารมณ์เสร็จฉินเสงี่ยอนอหอรั่วก็โทรหาหลิวหยวนงอลูกชายผอมอ หลิวหยวนซึ่งน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อยก่อนจะพูดอย่างแน่วแน่ว่าขอบคุณมากประธานฉินลูกชายผมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เสาผู้ยังมีชีวิตอยู่เพียงแต่สภาพเขาตอนนี้ไม่มั่นคงนักฉันเสงี่ยอนอหอวอพยายามใช้คำพูดที่อ้อมค้อมมากเธอกลัวถ้าพูดออกไปตรงๆว่าหลิวเศร้าผู้เป็นบ้าแล้วหลิวหยวนซึ่งจะรับไม่ได้ ยังมีชีวิตก็ดียังมีชีวิตก็ดีแล้วขอบคุณประธานฉันอีกครั้งนะครับวันหลังผมจะไปเยี่ยมเยียนขอบคุณด้วยตัวเองเลยทีเดียวสำหรับบุญคุณที่ช่วยเศร้าไฟลูกชายผมไว้ หลิวหยวนซึ่งพูดอย่างร่าเริงไม่เอ่ยถึงสภาพของหลิวเศร้าผู้ตอนนี้เลยไม่แม้แต่ถามว่าฉันเสงี่ยนเวหาลูกชายเขาเจอได้ยังไงกอนิดเหมือนไม่สนใจยังไงยังงั้นประธานหลัวเกรงใจไปแล้วค่ะคน กันเองแท้แท้ฉินเสงี่ยนฮีรัวฝืนยิ้มพูดกลับไปตามมารยาทในใจกลับเครียดขึ้นมานี่แหละความเจ้าเล่ห์ของจิ้งจอกเฒ่าตัวนี้เขาไม่ถามสักคำถึงอาการของหลิวเส้าหู่หรือแม้แต่ว่าเธอหาหลิวเส้าเจอได้ยังไงไม่ได้แปลว่าเขาไม่สนใจ แต่เขาแค่ตัดสินใจไปแล้วเขาไม่อยากฟังสิ่งที่ฉินเสงี่ยนหีรัวพูดออกมาเขาไม่อยากโดนฉีนอสองี่ยนหีรัวชักจูงไปผิดทาง ไม่แน่ว่าตอนนี้เขาคงกำลังจัดอันดับฉินเสงี่ยนหีรัวเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งอยู่ก็ได้ นี่ต่างหากที่ทำให้ฉันเสงี่ยนรอวอปวดหัวอยู่ตอนนี้การสนทนากับจิ้งจอกเฒ่าอย่างหนวอหยวนซึ่งนี่วิธีธรรมดาใช้กับเขาไม่ได้หรอก จิ้งจอกเฒ่าตัวนี้ไม่เชื่อฟ้าไม่เชื่อดินบางครั้งเขายังไม่เชื่อแม้สิ่งที่ตาตัวเองเห็นเลยเขาเชื่อแต่ส่งที่ตัวเองตัดสินใจเท่านั้น บทที่สามร้อยแปดสิบห้าสาวงามเมืองเหนือประธานซี่ยอดนตระกูลหลิวไปกันแล้วค่ะฟางหยาถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเห็นขบวนรถของคนบ้านหลิวจะไปกันและก็ภาวนาในใจขอให้คนที่ลักพาหลิวเศร้าไปพาเขาไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมาอีกตลอดชาติเลย ฟางหยาเธอไม่เห็นหน้าตาคนที่เข้าไปในลิฟต์ฟอร์กับเธอหรอ เสียเมิ่งเหยาอดถามขึ้นมาไม่ได้ตอนได้ยินว่าหลิวเส้าจะขึ้นมาหาเดิมเธอคิดจะขอความช่วยเหลือจากฉันเสวียอนหอรั่วแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องราวพวกนั้นขึ้นซะก่อน จู่ๆหลิวเส้าไฟก็หายตัวไปดื้อๆเรื่องแปลกประหลาดแบบนี้เธอเคยเห็นแต่บนตัวเฉินเฟิงเท่านั้นแต่เรื่องนี้จะเป็นฝีมือเฉินเฟิงจริงหรอประธานซี่เยาคนนั้นเขาลอบทำร้ายฉันจากทางด้านหลังนะคะฉันไม่มีโอกาสแม้แต่จะเหลียวไปมองเลยก็โดนเขาสลบแล้วฉันจะเห็นหน้าตาเขาได้ยังไงล่ะคะฟังอย่ายิ้มเศร้าเธอเข้าใจความรู้สึกเสียเมิ่งเหยาตอนนี้ไม่ว่าคนนั้นจะลักพาตัวหลิวเศร้าผู้ด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเขาก็ช่วยซี่เยาเมิ่งเหยาแก้ไขเหตุร้ายได้จริงๆซี่เยาเมิ่งเหยาอยากรู้เรื่องราวของเขาก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อืมซี่ยอเมิ่งงอเยหาพยักหน้าอย่างเหม่อลอยเธอมีลางสังหรณ์ชอบกลว่าเฉินเฟิงคอยวนเวียนอยู่รอบตัวเธอเขาไม่ได้จากเธอไปไหนเลย แต่เธอก็เข้าใจว่าความรู้สึกแบบนี้ความเป็นไปได้มันน้อยมากถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตอนนี้เฉินเฟิงน่าจะอยู่ที่ชางโจวไม่ใช่จงไห่ ประธานเลยคุณแม่คุณโทรหาคุณอีกแล้วค่ะเธอบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะแวะมาคุณฟังอย่ามองเสียเมิ่งเหยาอย่างขอความเห็นตั้งแต่เสียเมิ่งเหยากลายเป็นประธานซี่ยอโทรศัพท์สายที่รับเยอะที่สุดทุกวันไม่ใช่หุ้นส่วนการค้าของบริษัทแต่เป็นของหลินหอและหลินหลานโทรมาแต่ละวันหลายสิบสายเอาแต่ถามว่าเสียเมิ่งเหยาอยู่ที่ไหน ให้มาพรุ่งนี้ละกันพอพูดถึงหลินหลันเสียเมิ่งเหยาก็เริ่มปวดหัวหลินหลันไม่รู้ว่าเธอมาจงไห่ครั้งนี้คือมารับตำแหน่งประธานบริษัทคางเมยอกรุ๊ปเธอบอกหลินหลนไปว่าเธอมาจงไห่ครั้งนี้คือมาพักผ่อนหย่อนใจและหางานทำที่จงไห่ซะหน่อย แต่ตอนนี้หลินหลันดูเริ่มสงสัยเธอแล้วไม่งั้นคงไม่โทรจิกเธอทุกวันเพื่อถามว่าเธออยู่ที่ไหนแบบนี้ตอนนี้ยังมาจงไห่ด้วยตัวเองเพื่อมาหาเธออีก พอหลินหลันถึงจงไห่เรื่องที่เธอรับตำแหน่งประธานบริษัทคางเมยอกรุ๊ปคงปิดหลินหลันต่อไปไม่ได้แล้วตกกลางคืนเฉินเพิ่งได้รับโทรศัพท์สาย หนึ่งเซียวรัวโทรมาน่ะเองพี่เฟิงคืนนี้พี่ว่างไหมคะเขียววอถามด้วยน้ำเสียงสดใสเห็นได้ชัดว่าอารมณ์ดีไม่ น้อยมีสิทธิ์ทำไมหรอทาทาคืนนี้มีเทพธิดาคนหนึ่งจะขึ้นเวทีแสดงอยากเชิญมาดูนะคะเซียววอบอกเสียงเริงร่า เฉินเฟิงมอชาเทพธิดานี่หมายถึงตัวเองหรอที่ไหนกันล่ะคะหน้าฉันหนาขนาดนั้นเลยหรือไงเทพธิดาที่ฉันพูดหมายถึงหวันชีวะค่ะ คืนนี้เป็นงานฉลองวันเกิดครบรอบร้อยปีของมหาลัยจงไห่การแสดงชุดเจ็ดนางฟ้าลงมายังโลกมนุษย์ที่หวันวอร่วมแสดงด้วยโดนเลือกมาเป็นรายการแรกค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ขึ้นเวทีแสดงต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ฉันกลัวเธอจะตื่นเต้นเกินไปในฐานะแฟนของหวันชีวะพี่จะไม่มาให้กำลังใจหวันวอหน่อยเหรอคะเซียวริ้วกระเป๋าหลังจากกลับจากฮงเยคลับครั้งก่อนเธอก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกับหลิวหวันชีวะในฐานะเพื่อนสนิทเรื่องแรกที่เซียวรั่วต้องเข้าใจคือสถานภาพความรักของหลินหวันชีวะก่อน และการจะเข้าใจความรู้สึกในใจหล่นหวันวอก็หนีไม่พ้นเฉินเฟิง แต่ทุกครั้งที่ถามถึงความสัมพันธ์ของหลิวหวันวอกับเฉินเฟิงหลินหวันชีวะกลับเอาแต่พูดหน้าแดงว่าเฉินเฟิงเป็นพี่ชายเธอไม่ใช่แฟน คำพูดแบบนี้เซียวรั่วไม่เชื่อแน่นอนอยู่แล้วเฉินเฟิงจะชอบหลินหวันวอไหมเขียววอไม่รู้แต่เขียววอรู้ว่าหลินหวันวอชอบเฉินเฟิงแน่ๆเพราะทุกครั้งที่เอ่ยถึงเฉินเฟิงหลินหวันชีวะจะหน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุกเลยทีเดียว การขึ้นแสดงในครั้งนี้ตามหลักแล้วหลินหวันชีวะจะต้องเชิญเฉินเฟิงมาแต่เมื่อครึ่งชั่วโมง ก่อนตอนเขียววอถามหลินหวันชีวะว่าเชิญเฉินเฟิงมาไหมหลินหวันชีวะกลับส่ายหน้าทั้งทั้งหน้าแดง ตอนนั้นเซียวรั่วแอบมองบนไม่ต้องถามเลยว่าเป็นเพราะหลินหวันวอไม่กล้าแล้วยังกลัวอีกด้วยกลัวว่าคนอื่นจะรู้ความสัมพันธ์ของเธอกับเฉินเฟิง ในฐานะเพื่อนสนิทของหลิวหวันชีวะเซียวรั่วไม่มีทางยอมนิ่งเฉยอยู่แน่ เธอเลยอาศัยช่วงที่หลินหวันวอไม่อยู่แอบโทรหาเงินเฟิง รายการของหวันวอกี่โมงล่ะเฉินเฟิงชะงักก่อนถามเขียวรั่วเข้าใจผิดเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับหลินหวั่นชีวะแต่เรื่องแบบนี้ก็อธิบายล่ามากยิ่งอธิบายยิ่งแย่เขากับหลินหวั่นวอรู้อยู่แก่ใจกันก็พอแล้ว เจ็ดโมงค่ะพี่มาก่อนดีกว่านะคะเกิดมาช้าจะไม่ได้เห็นหวั่นวอเอานาเขียวรั่วยิ้มบอก ได้เฉินเฟิงยิ้มเศร้าก่อนวางสายก่อนหันไปมองนาฬิกาพบว่าจะหกโมงแล้วถ้ารายการของหลินหวั่นวอคือเจ็ดโมงเขาควรจะไปตอนนี้เลย รถใหม่ถูกหลี่เลอร์เอาไปลงโปรแกรมอัดคลิปหน้ารถเฉินเฟิงเลยได้แต่ขับซานตาน่ามือสองของหลี่เลอร์ไป ถึงซานตาน่าคันนี้จะเป็นมือสองแต่หลี่เลอดูแลดีมาตลอดขับขึ้นมาเลยสบาย ตอนนี้ที่ด้านหลังเวทีแสดงของมหาลัยจงไห่เขียวรั่วงอวางสายลงร่างงามแต่งหน้าเบาบางในชุดกระโปรงยาวสีขาวก็โผล่ออกมา สู่สายตาทุกคนวินาทีที่ร่างงามปรากฏตัวออกมาทีมงานและนักศึกษาต่างพากันกลั้นหายใจ สวยสวยมากในสมองทุกคนโผล่บทกลอนออกมาบทหนึ่งสาวงามเมืองเหนือทั้งโดดเดี่ยวและอิสระเพียงเหลียวหลังท่าคนทั้งเมืองสถานพอหันกลับมาก็ทำคนทั้งประเทศศิโรราบให้ หลินหวั่นชีวะที่อยู่เบื้องหน้างามล่มชาติล่มเมืองจริงๆ กระโปรงยาวสีขาวช่วยขับเรือนร่างอรชรของเธอให้ดูบอบบางการแต่งหน้าบางเบาช่วยสะท้อนความงามอันใสสะอาดของเธอออกมา ฟันขาวสะอาดใสดวงหน้ากระจ่างเกลี้ยงเกลาค่าที่สรรเสริญความงามทั้งหมดตอนนี้ถูกเอามาใช้ที่ตัวเธอ เธอเพียงแค่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสายตาทุกคนก็พุ่งไปหาเธอโดยพร้อมเพรียงกัน เธอเหมือนมกราตรีเม็ดงามที่สองประกายในความมืด เซียวรั่วเป็นคนแรกที่หลุดจากภวังค์หลินหวั่นชีวะวันนี้สวยมากเลยขนาดดาวมหาลัยอย่างเธอยังดูไร้สีสันต่อหน้าหวั่นชิวเลย พี่เซียวรั่วเห็นเขียววอมองตัวเองอย่างตะลึงหลินหวั่นวอคอเข็นไอไม่ได้ หวั่นวอวันนี้เธอสวยมากเกินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวบางคนได้เห็นเธอนะต้องตะลึงจนดาทะลุออกมานอกเบ้าแน่เซียวรั่วเดินมายืนยิ้มอย่างมีเลศในต่อหน้าหลินหวั่นวอ บางคนหลินหวั่นวอมองเขียววออย่างสงสัยบางคนที่เขียวรัวพูดถึงใครกัน ฉันพูดผิดไม่ใช่บางคนแต่เป็นเจ้าพวกนั่นไงเหมือนรู้สึกตัวว่าตัวเองเผยไตเซียวรั่วรีบแก้ตัวเธออยากเซอร์ไพรส์สอหลินหวั่นวอถ้าตอนนี้หลินหวั่นชีวะอีกเดี๋ยวเฉินเฟิงมาก็ไม่เซอร์ไพรส์สอสอ